ครับสวัสดี ตอนเช้านะครับ ยามเช้า มาอยู่กับ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆนี่นะครับ ก็อยู่กับผมชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับ แบ็คโคซิ่ง นี่ก็ วันที่สาม กับวันนี้ครับเมื่อวาน ทำงานมาได้เต็มที่ครับเมื่อวาน มี ช่าง แอร์ มาติดตั้ง ความเย็น กับไฟให้ครับ นี่ ไฟก็เปลี่ยนหมดนะครับ เปลี่ยนทั้ง สามดวงครับ ตัวนี้ดวงหนึ่ง ตัวนี้ครับ เจ๋วเลย นี่ดวงหนึ่งครับ ตัวนี้โยกได้นะ ทำไมมันไม่ตรงครับ นี่ก็แค่นี้ก็ความสว่างก็ได้แล้วครับ อีกดวงหนึ่งก็ข้างบนเนี่ยครับ เป็นสามดวงนะครับทั้งหมด แอร์ก็ เย็นแล้ว เย็นฉ่ำนะครับ เผอิญเมื่อวาน สายที่ผมบอกว่ามันรั่วมันแตกนะครับ โอลิงครับ โอลิงระเบิดเลยสาย นี่จะเป็นสายตัวนี้ นี่ครับ สายที่เพิ่งอัดมา มันระเบิดเลยครับมันขาดครึ่งเลย ก็ต้องเปลี่ยนตอนแรกมันไม่รั่วนะครับมันไม่ซึม ทำงานได้กี่วันแล้วนี่ เสร็จโคกหนองนาแล้วก็มานี่ โอ้ หลายงานโอ้หลาย วันแล้วครับ เพิ่งมาระเบิดเมื่อวานเนี่ย ก็ตื่นกันหมดแล้วช่วงเช้าๆเฮ้ยไหนหกเหลี่ยมสีดำอยู่ละ ฮะ ไหนสีดำ สีดำอยู่ข้างบนวะ ไฮดรอลิกขาดไหม ขาดเติม
เปิดแล้ว
โอ้ เติมเลย
เต็มถัง อ่ะไม่มีลม
ก็เติมไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะ ตัวนี้มันจะตัดไว้เลยมันจะล็อกไว้ เราดับเครื่องก็ล็อกแล้ว น้ำมันก็ไม่มีทางไหลได้ครับ ก็เติมไว้เลยครับ งานตัวนี้ก็ยัง ตอนแรกเขาคุยกันยังไงก็ไม่รู้ครับ ก็รอดูนะ ฮะ อะไรนะ
ไฮดรอลิก
หายใช่ไหม
หาย
<laughs> เนี่ยก็ ธอธงก็มา มาจาก ไหน มาจาก ที่วัดหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ ต่อต้อมก็มาแล้วนอนอยู่นู่น โอ้ น้ำมันไฮดรอลิก ธง เราธงนอนอยู่ครับ ยังไม่ตื่น โอ้ นอนอะไรมากมาย อะไรร่วงใส่ งานตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วครับ ก็อีก ไม่นาน ฝั่งโน้นผม เคลียร์ให้ช่างทำงานได้แล้วครับ ตรงนี้ก็ต้องขยับออกอีกเพราะเขาจะถึงก่อสร้างมาถึงนี่เลย จากนี่ก็ต้องขยายออกอีกครับ ตอนที่ผม ขุด ตัดไว้อะ เนี่ย ตัด ตัดขี้เลนไว้ครับมันคือดักขี้เลน มันไม่มาดักฝั่งนี้เพื่อจะขุดออกไปอีก ก็ไล่ขี้ขี้เลนมาจากฝั่งโน้นครับ ไอ้ตา
ล่างครับมาลุกปืนเดิน
<laughs>
ลุกเป็นแต่แต่อยู่เลยเนาะ
ตีกัน
ลุกหยุดหยุดหลัง
นี่ไกล ไกลเตรเซนกันเนาะ ก็เขตกี่ดาวเตรเอง
ที่ตอนเตร
บาท
เนี่ยกายอะไรเจ๊
ปีรอยนมมาดักตื้อโอ้ย
อืมตักตึกโอ้ย
เราเติมแล้วบ่
นี่ก็ปรุยแม่นเตร
ว่าเรา จำไซส์
อย่างหน้าก็บ้านแต่โรมมันรูด មុនមែនមុនអាទឹកលីតមកទៅតែលើបាត
ว่า
តាត់ពេទ្យទៅងើយគេ
<laughs> ผมเธอการหรอ เออ อันเธอการเลย
มันคือ
เปิดไม่ออก
เปิดออกก็ต้อยอยู่นะ
ប្រាប់ហើយថាអឺងុំមនុស្សអត់បានអើយបួន ដប់នាក់ថាថាចុះ ធ្វើគេមកស្ម័គ្រហើយណោះ
นี่ แตรบานเจริญนี่ว่าเธอนี่
ពូបានអុយបានហើយចោ
อืม
បើឡាពីរឿងមកកាយហ្នឹងគេប្រាប់ឲ្យគ្នាហើយ
ครับขาดเยอะเลย
អូដល់មកធ្វើទៅដល់គេរួចត្រូវរួចអង្គនេះគេមកស្ម័គ្រមកហើយ
ว่า
រួបានទៅបួន ដប់នាក់ថា
บานเจริญจีนุที่นะ
គេជីនោះទៀតមកធ្វើ
<laughs> ช่วง
រួចត្រូវរួចអង្គគេហើយណ
ช่วงโควิดท้องอะ
ช่วงโควิดបងទៅណាមក ធ្វើ
ว่า
หมดแล้ว
อีก
ធ្វើយូរនំជឿនទឹកមកបានបាតបាតវារួចហើយឡើងឲ្យលឺអាបនមកជឿនទៀតនោះវាកពូល
ว่า
វាក៏ធ្វើបានបើតាក្រមនៅមកណាំណក្រមមកណាំណងទឹកមកយងណាងនៅ
เดียวมันเอาเต้
អឺបានខាត់ធំមកលៀងជើក៏មើលទៅដល់មួយថ្ងៃឃើញការអាកាន់ទូចមកអេមកអត់មកឆ្វែលមើលគាត់ថ្ងៃទៅនៅទៅដែលមកទៅគុជត្រេនតិចទៅគុជត្រង់តិចអឺ
<laughs> อันนี้ใส่เผื่อไว้เลยนะครับ
នេះដៅជ្រះដល់ដល់ វារួច
จะทำเป็น
ហ្នឹងហើយតែព្រីមួយយឹបយឹបយឹបច្រាញ់គ្នាស៊ូទឹក
นี่นะครับเมื่อคืนผมนอนในรถฟอร์ดนี่นะ <laughs> ก็
ឬក៏ កៅអ៊ី បើយើង នេះដល់មកមើលថាអឺ
หลับไม่ค่อยสนิทครับนอนบนรถ
គោ យកមាន ទៅលំ ទៅไปได้ยังไงเนาะตามนี่ได้จ้าแต่นี่បើមានមនុស្សទៅចាក់ចាក់ទៅយ៉ាងណាក៏បានឃើញទូតំបន់នេះជីគេដាច់នឹងដូមប្រាប់លង
กระบะ เราน้อยตื่นมาหุงข้าวแต่เช้านะครับ
ខ្លាំង
ร้อนนะครับ แดดออก
ទេបានកាន់ធំមកហើយលឿនហ៎ នោះគេ វាហួងអាដល់គិតមកណា
นี่ก็ <laughs> โอ้แต่วันนี้ อยู่ตรงนี้ครับร้อนทุกเช้าเลยครับ แดดออก ลืมอะไรไว้ในรถหรือเปล่า ไม่มีครับ เถ้าแก่ก็ยังไม่มาเลย สายๆแล้วครับดูไปแล้ว ข้าวแถวนี้นี่ งามครับ เต้แต่ต้อมนี่ไปนอนไกลแท้ โอ้พ่อครัว พ่อครัวเลี้ยงจานแต่เช้าเลย <laughs> เคาะอีก เขามีน้ำชาบ้างนี่
นี่ไม่โต
ไอ้ โยนในทิ้งเลย
คนไอ้คนอด
ไอ้ไอ้คนอดอดนะ โอ้
โอ้ขอ ปีของฉันเลย
ฮะ
ปีสระปีเขาโน่น
นะ
แต่ตะมูกเนาะ ออกไหน
พ่อเอ้ย
รถกระบะ
โอ้ไตรอะไร ปล่อยแม่นั่งนี่ไง
ลอยเลยเอ้า ตัวเลย
ปล่อยปลาครับ สระใหม่ ให้ปลาอยู่ รักษาแวดล้อม อุ้ยดิ้นดิ้น ดิ้น นี่ครับ ไป อุ้ยตายแล้วมั้ง เอ้า กี่ยังดิ้นเลย โอ้ยังจุกอยู่ครับ ปล่อยปลา นี่ก็รอโอลิงนะครับ ครับสำหรับทริปเช้าๆนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันทริปหน้าพี่น้อง สวัสดียามเช้ากันทุกคนเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน กดซับให้ผมด้วยนะครับซับ <laughs> ครับสำหรับทีนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ